จ้อ ลูกลิง มดขึ้นไข่แล้วสงสัย นี่ กินอะไรมา โอ้มันอยู่กันนู่นเป็นคอกเป็นคอกเลยกล้องเราไม่ชัด แต่มันมีเยอะมาก มองอะไรถ้าไม่ตั้งใจมองจะไม่เห็นนะฮะ เหมือนเรามองใครสักคนนะฮะ ถ้าตั้งใจมองด้วยสายตาด้วยใจเราจะเห็น แต่ถ้าเรามองผ่านๆอาจไม่เห็น ไปแล้ว สวยมาก ใหญ่โตมากเลยวัดนี้ วัดอะไรไม่รู้ฮะ ดูกันเอาเองฮะสวย ลมเย็น นึกว่าอยู่วัดถ้ำเสือกระบี่เลยอะ ไปละ